ข้าวแกงอร่อยที่อำเภอหาดใหญ่ บรรยากาศร้านข้าวแกงย้อนยุคใจกลางอำเภอหาดใหญ่ ร้านข้าวแกงนายหลำ กลิ่นอายความเก่าคลาสสิกแบบดั้งเดิม ผสมผสานกลิ่นทั้งของสะสมโบราณ เขาควาย ภาพศิลป์และนาฬิกาเก่าที่แต่งเติมเสน่ห์ให้ร้านดูอบอุ่น ในครัวเสียงกระทะดังหอมฉุย แม่ค้าใจดีกำลังตักข้าวแกงร้อนแกงร้อนลงจาน มีทั้งแกงเหลืองรสจัดจ้าน ปลาทอดราดซอสเปรี้ยวหวาน ผัดเผ็ดเข้มข้น และเมนูอีกหลากหลายให้เลือกตามใจ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง ข้าวแกงที่นี่อร่อยทุกเมนู บรรยากาศเก่าๆ แต่รสชาติไม่เก่าเลย ย้อนวันวานกับความอร่อยต้นตำรับที่ร้านข้าวแกงนายหลำ หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบข้าวแกงและบรรยากาศในร้านแบบแวะมาได้ ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
คอ หักคอ หักคอ ไอ้เท่ง หักคอ หักคอ ไอ้เท่ง วอนให้เธอกลับมาละหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลง เมืองปักษ์ใต้วันนี้ละมีดนตรีและมีเสียงเพลง เมืองใต้จะไม่วังเวง คนใต้ต้องช่วยกันเอง จับเพลง ไอ้เท่งหักคอ หักคอ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส วาส